สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับอาร์มี่นะฮะในช่อง YouTube แบบนี้นะครับ วันนี้ครับอาร์มจะมาบอกวิธีในการเขียนคิ้วแบบง่ายๆ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของการเขียนคิ้วอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจะทำโครงยังไงให้เข้ากับรูปหน้า หรือว่าบางทีเรามีเกิดการข้อผิดพลาดมาจากการสักนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับอาร์มจะสอนเขียนตั้งแต่แบบง่ายไปจนถึง professional เลยครับ ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับอาร์มต้องขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยสังเกตรูปคิ้วของตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยมีรูปคิ้วแบบไหนนะฮะถ้าเกิดใครที่มีลักษณะที่รูปคิ้วค่อนข้างเต็มแบบอาร์มนะครับมีเส้นขนอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้กำจัดเส้นขนที่มันเป็นส่วนเกินของโครงคิ้วเนี่ยออกไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่ขนน้อยหรือว่าไม่ค่อยมีขนไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเรามีตัวช่วยให้คุณนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดเรารู้จักโครงคิ้วของตัวเองแล้วเนี่ยอาร์มนะบอกได้เลยว่ามันจะง่ายมากๆต่อการเขียนคิ้วนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู how to ในการเขียนของแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับว่าเราจะมีวิธีการเขียนยังไงไปชมได้เลยครับ
เรามาเริ่มผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกนะคะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เรียกว่า Brow Kit ครับเฉดที่อาร์มเลือกมาจะเป็นสี dark นะฮะใน palette ก็จะมีตัวแปรง Blow นะครับแล้วก็มีสี Shadow ก็ Mahogany นะครับเราจะใช้สี Mahogany ก่อนนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นสีเข้มนะฮะเราจะลงบริเวณ ส่วนคิ้วที่มันหายไปหรือตามช่องว่างของคิ้วนะครับเพื่อให้คิ้วเนี่ยมันได้รูปแล้วก็เต็มขึ้นนั่นเองนะครับโดยการที่เราระบายแล้วก็แรงเงาลงไปบนคิ้วแบบนี้นะครับหรือถ้าอยากให้คิ้วมันชัดขึ้นก็สามารถลงที่โครงคิ้วได้หลังจากนั้นเราใช้สีอ่อนครับสี Shadow นะฮะลงตรงช่วงหัวนะครับแบบนี้นะครับแล้ว blend ให้เท่ากันแล้วก็ blend ไปตรงส่วนด้านหลังด้วยนะครับเพื่อให้มันเข้ากันนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะจะได้ประมาณนี้นะครับแล้วใช้ Natural Brow Shaper นะครับ Natural Brow Shaper เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น เนื้อเจลเวลาเราปัดไปที่เส้นคิ้วเนี่ยจะทำให้คิ้วตั้งเรียงเส้นสวยนะครับแบบนี้เวลาที่เราปัดเราจะใช้เทคนิคในการปัด 45 องศาแบบนี้นะฮะโดยการใช้แปรงเนี่ยค่อยๆปัดไปแบบนี้เลยนะครับมันจะทำให้เส้นดูเป็น natural แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ เรามาเริ่มผลิตภัณฑ์ตัวที่2นะคะผลิตภัณฑ์ตัวที่2เรียกว่า Perfectly Defined Long-Wear Brow Pencil นะครับ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยจะมีอยู่2ด้านด้วยกันนะฮะด้านหนึ่งจะเป็นแปรงแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น เนื้อผลิตภัณฑ์นะฮะซึ่งสังเกตได้ง่ายว่าจะเป็นรูปหัวตัดแบบนี้มันจะเขียนได้ง่ายแล้วก็ define มากๆเลยครับเริ่มต้นด้วยที่ใช้แปรงอีกด้านหนึ่งเนี่ยปัดเอาเศษรองพื้นหรือว่าเศษแป้งฝุ่นออกไปก่อนนะครับแล้วค่อยใช้อีกด้านหนึ่งนะฮะที่เป็นหัวดินสอนะครับค่อยๆ blend ลงไปบนคิ้วของเรานะครับสามารถเน้นตรงช่วงโค้งคิ้วขอบคิ้วให้มันดูคมชัดแล้วก็ให้คิ้วเราเนี่ยเด่นแล้วก็เป็นการ ปรับรูปโครงหน้าเราด้วยให้มันมีความสมมาตรกับตัวใบหน้าเรานั่นเองนะฮะแล้วค่อยใช้แปรงนะครับมาปัดเพื่อให้ blend สีมันเข้ากันและดูเป็นธรรมชาตินะครับหลังจากนั้นใช้ Natural Brow Shaper เหมือนเดิมนะครับสีที่อ้ำใช้จะเป็นสี Mahogany เทคนิคในการปัดตัวนี้ก็คือเราจะ warm ที่หัวก่อนแล้วค่อยๆปัดแบบนี้นะครับ 45 องศาเหมือนเดิมจะได้ finish look ที่มันดูเป็นเส้นขน แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติในขณะเดียวกันรูปทรงจะเป๊ะขึ้นด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ชิ้นที่ 2 เสร็จเรียบร้อยจะได้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อผลิตภัณฑ์ชิ้นสุดท้ายเรียกว่า Micro Brow Pencil นะครับ จะมี 2 ด้านด้วยกันด้านหนึ่งเป็นแปรงแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นหัว ส่วนด้านที่เป็นหัวจะเล็กกว่า Perfectly Defined Long Wear Brow Pencil นะครับใช้เทคนิคในการปัดแปรงเหมือนกันเลยเอาเศษฝุ่นแป้งออกหรือว่า Foundation ออกแล้วหลังจากนั้นใช้อีกด้านหนึ่งที่เป็นหัวดินสอเนี่ยเขียนลงไปช่องว่างของคิ้วแต่ว่าลักษณะในการเขียนเนี่ยจะเขียนเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับเพราะว่าผลลัพธ์ตัวนี้มันจะได้ความ โปร่งของเส้นคิ้วจะเห็นช่องของเส้นคิ้วมากขึ้นแต่มันจะเติมเต็มตัวเส้นขนเนี่ยให้มันดูเต็มให้คิ้วมันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะฮะผลลัพธ์ของตัว Micro Brow Pencil นะครับหลังจากนั้นใช้ Natural Brow Shaper เช่นเคยครับเราจะใช้ในการ warm ตัวหัวแปรงก่อนนะครับแล้วค่อยๆ ใช้เทคนิคแบบการดันขนแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้ขนเนี่ยตั้งขึ้นแล้วดูเรียงเส้นเป็นธรรมชาติเพื่อให้รูปหน้าเราเนี่ยเปิดขึ้นนั่นเองนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นอาร์มจะใช้เทคนิคโดยการใช้แป้ง Sheer Finish Pressed Powder แบบนี้นะครับกับแปรง Eye Sweep นะฮะ จะลงมาไปที่ช่วงท้องคิ้วแบบนี้นะครับเพื่อให้ตัวช่วงท้องคิ้วของเราเนี่ยให้คิ้วมันชัดแล้วเด้งขึ้นเป็นการยกกระชับโดยการใช้มิติแป้งสีขาวมา blend นั่นเองนะครับ
เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับ how to แล้วก็เทคนิคทั้ง 3 ผลิตภัณฑ์นะครับอาร์มแนะนำว่าให้ใช้ 3 ผลิตภัณฑ์นี้ควบคู่กับตัว Natural Brow Shaper นะฮะเห็นไหมครับว่าแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีการใช้ที่แตกต่างกัน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Brow Kit Perfectly Defined Long Wear Brow Pencil แล้วก็ Micro Brow นะครับสำหรับใครที่โครงคิ้วแบบไหนหรือมีปัญหาแบบไหน ก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์นั้นได้เลยนะครับ มันจะตอบโจทย์และทำให้คิ้วเนี่ยที่เป็นมงกุฎของหน้าสวยแล้วก็อยู่กับเราตลอดทั้งวันนะครับ สามารถเลือกผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับ ที่เคาน์เตอร์ทุกสาขาหรือว่าจะทัก Personal Beauty Shopper อาร์มมาก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอาร์มต้องขอจบเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากให้อาร์มทำคลิปอะไรต่อไปเนี่ยสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สามารถติดตามอาร์มเพิ่มเติมได้ที่ IG และ TikTok หรือให้อาร์มเป็นผู้ช่วยช็อปส่วนตัวสามารถกดลิงก์ LINE ด้านล่างได้เลยนะครับ